สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับเข้าสู่รายการเด็กเอ๋ยเด็กเลวอีกครั้งหนึ่งฮะในสัปดาห์นี้ครับยังอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมบอสพานุพงศ์ host ประจำรายการเด็กเอ๋ยเด็กเลวครับและในสัปดาห์นี้ฮะเรามาคุยกับองค์กรที่มีชื่อว่าบรไม่ง้อเผด็จการแล้ววันนี้เราอยู่กับไข่มุกครับตัวแทนจากองค์กรสวัสดีครับไข่มุกครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ช่วงนี้นะคะเพิ่งผ่านเอ่อช่วงของสอบกลางภาคมาค่ะ
อืม
แล้วก็ทางเอ่อนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะของโรงเรียนได้เอ่อใช้แฮชแท็กของโรงเรียนนะคะในการพูดคุยค่ะใน Twitter ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการสั่งงานการสอบแล้วก็เรื่องวันหยุดต่างๆบุคลากรอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือช่วงนี้เราเพิ่งผ่านอ่าสอบกลางภาคมาเลยก็อ่าเหล่านักเรียนในโรงเรียนก็ไปเมาท์มอยกันในแฮชแท็กนั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับอ่ะกลับไปที่เรื่ององค์กรก่อนนิดหนึ่งเออบรไม่ง้อเผด็จการมันมันคืออะไรมันเริ่มต้นเป็นมายังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะเราเนี่ยเห็นถึงปัญหาต่างๆนะคะที่อยู่เอ่อนอกโรงเรียนแล้วก็ในโรงเรียนค่ะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี้ยมันมีผลกระทบกับระบบการศึกษาของเราค่ะ
อืม
เอ่อแล้วพวกเราเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกันนะคะแล้วก็รวมตัวรุ่นน้องรุ่นพี่คนที่มีความคิดอุดมการณ์คล้ายๆกันเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ได้ไปเป็นแนวร่วมของกลุ่ม Sisterhood ค่ะในการจัดชุมนุม Stand with our Sisterhood ค่ะภายในโรงเรียนหลังจากนั้นก็มีการจัดกิจกรรมขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
ครับเห็นแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเห็นถึงปัญหาเออเราเห็นถึงปัญหาที่มันกระทบต่อเราอย่างเงี้ยปัญหาที่ว่าเนี่ยคืออะไรฮะ
ปัญหานะคะอ่านี่ขอเป็นของเอ่อเรื่องของเรียนออนไลน์ก่อนเนาะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าครูบางท่านเนี่ยเขาสั่งงานนะคะเขาสั่งงานโดยที่เขาไม่ได้คำนึงถึงอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนว่าเขามีพร้อมไหมหรือมีครบหรือเปล่าอำนวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครูบางท่านก็สั่งงานโดยที่ต้อง print sheet เท่านั้นถ้า you ไม่ print sheet you ก็ต้องเขียนใน iPad อะค่ะซึ่งบางคนก็ไม่มี iPad บางคนก็ไม่มีเครื่องปริ้นถ้าใครไม่มีทั้งหมดนี้ก็คือต้องลอกทั้งโจทย์คำตอบทุกอย่างค่ะลงในกระดาษซึ่งแน่นอนว่ามันงานมันไม่เท่ากันนะคะ
อืม อ่ามันอาจมันอาจบางคนที่อุปกรณ์ก็พร้อมกว่ามันกลายเป็นว่าเขาได้รับภาระงานที่จะเขียนเนี่ยน้อยกว่าเออคนไม่มีอาจจะต้องเขียนเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้อ่ะเรามองว่ายังไงมันควรจะแก้ด้วยกันยังไงครูควรอาจจะครึ่งทางไหมก็ก็เขียนแค่คำตอบก็พอหรือว่าคุณคุณมอง
ใช่ค่ะเขียน เอ่อคือเอ่อมีนักเรียนก็เสนอไปว่าเขียนแค่คำตอบได้ไหม ครูบางท่านก็มีลดหย่อนค่ะ แต่ครูบางท่านก็เหมือนกับว่าก็ยังไม่ยอมอยู่ดีเงี้ยค่ะ
อืม ชวนคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ฮะ ก็ถ้าคุณผู้ชมตามฟังมาเนี่ย สาม episode หลังมาเนี่ย คุณผู้ชมจะสังเกตได้ถึงสิ่งเดียวกันเลย คือว่าปัญหานี้เนี่ยยังคงเกิดขึ้นในองค์กรที่เราสัมภาษณ์มาตั้งสามโรงเรียน แล้วมันมีองค์กรอีกมากมาย หรือมีโรงเรียนอีกมากมายที่เราไม่ได้พูดคุยกับเขา แล้วปัญหานี้เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะอยากฝากปัญหาเหล่านี้สะท้อนไปยังกระทรวงศึกษาธิการนะว่า เฮ้ย ควรจะกำชับแก้ไขหน่อยไหมว่าภาระงานที่มันมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบมาสู่ตัวเด็ก แล้วก็มันก็ยังมีเรื่องของอุปกรณ์ที่ไม่พร้อมอยู่ดีอ่ะฮะ และนั่นคือเรื่องของอุปกรณ์ไม่พร้อม มีอะไรอีกบ้างฮะ
เอ่อ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องจ่ายในทุกๆปีอะค่ะ ก็คือค่าสมาคมของศิษย์เก่าอะค่ะ
อืม
ซึ่งเก็บเป็นรายปี ปีละประมาณ สองร้อย บาท และคือมีประมาณหลายพันคนมากเลยอะค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็ตั้งคำถามว่าเอาเงินส่วนนี้ไปไว้ที่ไหน เอาไปใช้อะไร เอ่อ คืนสู่เหย้าใช้เงินก็จริง แต่มันใช้เงินหลายแสนขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ยค่ะ
อืม เป็นการตั้งคำถามไปสู่เงินที่เราให้โรงเรียนไปว่าเฮ้ยในสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้เขาเอาเงินไปทำอะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ โรงเรียนมีการชี้แจงอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ในเรื่องนี้เรายังไม่ได้เสนอไปค่ะ แต่ว่าเรื่องที่เรามีเสนอไปก็คือการลดค่าใช้จ่ายในช่วงที่เราต้องเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ
อืม
ว่าเออจะขอลดหย่อนค่าเทอมได้ไหม แต่โรงเรียนก็ออกมาแล้วว่าลดได้ประมาณเจ็ดร้อยนิดๆทำนองนี้ค่ะ
อืม ก็ยังพอได้บ้าง
ค่ะ
ครับ นั่นแหละ นี่ นี่ นี่เป็นหาเรื่องเรียนออนไลน์คร่าวๆเนาะ
ค่ะ มันก็ยังมีอีกว่าที่สั่งงานนะคะ สั่งงานนักเรียน แบบว่าให้อัดวิดีโอพูดอะค่ะ แต่ทีนี้คือบางงานอะค่ะ มันต้องแบบว่ามีบทความที่ยาวมาก แล้วนักเรียนก็ต้องอ่านบทความไปด้วย อัดไปด้วย นักเรียนบางคนก็มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยไม่สะดวกกับการทำงาน
อืม อืม เนี่ยพอมัน พอมันมาทำอะไรออนไลน์เนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่อุปกรณ์เขาพร้อมมากกว่า มันเป็นผลพลอยได้ที่ทำให้เขาเกิดความสะดวกสบายกว่าอะไรเงี้ย อาจจะเป็นปัญหาสะท้อนไปยังครูผู้สอนนะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เด็กทุกคนที่พร้อมจะทำอะไรแบบนั้นเสมอไป เออ มันบางทีครูก็อาจจะมองเป็นเรื่องง่ายๆนะ มันแค่อัดคลิปพูดอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆกระบวนการมัน มันมากกว่านั้นนะ เออ จะพูดยังไงให้ได้ครบถ้วนไม่ตกหล่นถูกป่ะ ถ้า ถ้า ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์คุณมีแล็ปท็อปหรือคุณตัดต่อเป็น คุณเอาไปตัดต่อในคอมได้ แต่ถ้า ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านั้นไม่เป็น คุณจะต้องทำให้มัน take เดียวผ่าน แล้วมัน มันเป็นสิ่งยากนะ เออ นี่ก็เป็นปัญหาเรื่องเรียนออนไลน์เนาะ
ค่ะ
ครับ กลับไปที่องค์กรกันดีกว่าฮะ เออ อ่ะ ไปถึงจุดเริ่มต้นเลย คุณบอกว่าคุณเนี่ยพูดคุยกับเพื่อนแล้วว่าคุณเจอปัญหาณจุดเริ่มต้นตอนจะทำองค์กรนี้ขึ้นมาเนี่ย เออ ปัญหาตอนเริ่มที่ว่าที่คุณเจอแล้วคุณไปคุยกับเพื่อนเนี่ย มันคืออะไร
เป็นเรื่องของการเมืองนะคะ แล้วก็การบริหารจัดการงบประมาณของกระทรวงการศึกษาค่ะ แล้วก็เรื่องหลักสูตรต่างๆที่มันยังไม่รองรับนักเรียนที่มีความสนใจด้านอื่นๆ
อืม
นอกจากบทเรียนที่เขาให้มาในทุกๆวันนะคะ
อืม คุณรู้
แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ
ครับ
บุคลากรภายในโรงเรียนที่ อืม จะเรียกว่ายังไงดี บุคลากรในโรงเรียนบางคนที่อาจจะไม่ได้ support นักเรียนในทุกๆอย่างหรือบางเรื่องในเรื่องที่เขาควรจะ support ได้อะ
อืม ก็คือเรื่องการเมืองเนาะ แล้วก็การบริหารของ อ่า กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็เรื่อง เอ่อ ระบบการเรียนการสอนที่มันอาจจะไม่ครอบคลุมโอบรับฝันเด็กมากพอ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ อะ มันเริ่มต้นด้วยปัญหาเหล่านี้ แล้ว แล้วคุณทำยังไงต่อกับปัญหาเหล่านี้ครับ
ปัญหาทั้งหมดนี้นะคะ คือในการชุมนุมในวันนั้นนะคะ เราได้เอาปัญหาพวกนี้มาพูดเพื่อให้นักเรียนภายในโรงเรียนนะคะ ที่มาเข้าร่วมชุมนุมวันนั้นได้เข้าใจแบบถึงเหตุผลทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าลงลึกไปถึงปัญหา แต่ว่าเหมือนแบบพยายามพูดให้นักเรียนแบบเหมือนมีพื้นฐานในเรื่องพวกนี้อะค่ะเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นอะไรมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม มีการระดมความเห็นจากฝั่งผู้เรียนบ้างไหมครับ เอ่อ ว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างกับ กับปัญหาของเราที่ว่านี่
เคยมีแบบฟอร์มนะคะ
อืม เพื่อน ๆ ว่ายังไงกันบ้างครับ?
เพื่อนๆหลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าบางคนเนี่ย มัน เขาไม่รับรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าวันๆนึงเขาก็มาเรียนใช้ชีวิตที่โรงเรียนทำตามที่ผู้ปกครองที่ครูสั่งอะไรเงี้ยค่ะ โดยที่เขาก็ไม่ได้คำนึงถึงว่าสภาพรอบตัวเขาตอนนั้นน่ะ มันมีแต่อะไรบ้างอะค่ะ
อืม
พอวันนั้นเขาได้มาฟัง เขาก็แบบเริ่มพอที่จะเข้าใจสถานการณ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มให้ความคิดเห็น เริ่มมาถามถึงเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจกับมันนะคะ
อืม ๆ ก็คือ อะ คุณเริ่มต้นมาด้วยปัญหาเหล่านี้ แล้วก็พอถึงจุด ๆ หนึ่งคุณจัดชุมนุมถูกไหมครับ
ค่ะ
เพื่อ เพื่อสื่อสารปัญหาเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไปสู่ อ่า เพื่อนนักเรียนด้วยกันเองว่า เฮ้ย อ่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมือง อ่า เรื่องของการบริหารงาน เรื่องของ อ่า บุคลากรนู่นนี่ มีการสะท้อนปัญหาไปยังเพื่อน
ค่ะ
ๆ ซึ่งปัญหาเหล่าเนี้ย คือมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง คนที่อยู่ในระบบเองเนี่ย บางทีเขาก็ไม่รู้นะ เพราะว่า อะ ก็อยู่กับมันทุกวัน มัน มันก็เป็นแบบนี้ เออ บางคนก็อาจจะไม่รู้ตัว มุกมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการสร้างความตระหนักรู้ไหม?
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่านักเรียนบางกลุ่มเขาไม่ได้ให้ความสำคัญ คืออันนี้หมายถึงในมุมของโรงเรียนเรานะคะ
อืม
คือบางกลุ่มก็อาจจะไม่ได้มีความแบบไม่ได้มีความคิดไปทางด้านนี้โดยตรง แต่อาจจะแบบมองว่าเราก็มาเรียนเราใช้ชีวิตแบบนี้ เราก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่พอเราเริ่มเปิดประเด็นไปพูดคุยไปให้ข้อมูลเขาอะไรพวกนี้ค่ะ มันทำให้เขาได้รับข้อมูลพวกนี้มากขึ้น แล้วก็กลับไปคิดกับตนเอง
พูดได้ไหมว่า โอเค เรากำลัง เรากำลังเปลี่ยนคน ignore ให้มาสนใจปัญหา
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เราสนใจกับปัญหาที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะว่ามันมันเกี่ยวกับตัวเราโดยตรงอะค่ะเราต้องช่วยกันรับรู้ปัญหาแล้วก็แก้ไขมัน
อืม มุกอยากให้เขาเหล่านั้นตระหนักถึงอะไร แบบรู้ปัญหา โอเค รู้แล้วยังไงต่อ อยากให้เขาลุกขึ้นมาร่วมกันแก้ไขไหม หรือว่าก็ ก็แค่อยากสร้างความตระหนักรู้เฉยๆ
ก็เราก็คาดหวังนะคะว่าให้เขาเนี่ยช่วยกันตั้งคำถามค่ะในเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ออกมาเรียกร้องในสิ่งที่เราควรจะได้ตั้งแต่แรกค่ะ
อืม อืม เป็นการ ก็เป็นการขับเคลื่อนประชาธิปไตยอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ นั่นแหละฮะ ก็คือมันเริ่มต้นมาด้วยการพูดคุยพูดถึงปัญหา แล้วก็ เอ่อ แนวทางหรือจุดประสงค์ของมันเนี่ย คือเราอยากสร้างความตระหนักรู้ให้นักเรียน ให้เพื่อนๆเราเนี่ยลุกขึ้นมา อ่า ขับเคลื่อนเคลื่อนไหว เอ่อ เรา เราคาดหวังเป้าประสงค์ของการเคลื่อนไหวของ ของพวกเขาไหม หรือคาดหวังการตั้งคำถามของพวกเขาเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาไหม
อืมเราคาดหวังไปที่จุดประสงค์ของมันมากกว่า
อืม เพื่อ เพื่อ เพื่อสร้างความตระหนักรู้อย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ สร้างความตระหนักรู้แล้วก็อยากให้เขาออกไปเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองทำนองนั้นนะคะ
อืม ก็อาจจะให้เขารู้จักสิทธิ์ของตัวเอง เออ ว่าเขาควรจะได้อะไรยังไงบ้าง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็องค์กรนี้ก็มีขึ้นมาเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้แก่เพื่อนๆนักเรียนเนอะ ให้เขาลุกขึ้นมาเป็นปากเสียงให้ตัวเอง เออ ว่าตัวเรานั้นมีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ ก็อาจจะเพื่อเรียกร้องสิทธิพื้นฐานที่เราควรจะได้ตั้งแต่แรกเนี่ย ให้ ให้ได้มาด้วยตัวเราเอง เออ ในปัจจุบันก็มีองค์กรที่ขับเคลื่อนทางสังคมมากมายเนอะ อาจจะให้ดีกว่านั้นก็เป็นไม่ต้องเป็นระดับองค์กรก็เป็นระดับบุคคลไปเลยที่เรียกร้องเรามองอย่างนั้นไหมฮะ
ค่ะ
ครับ นั่นแหละฮะ อ่ะ แล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่บ้างฮะ แนวทางในการดำเนินงานปัจจุบัน เออ เรา เราทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็เอ่อในตอนนี้นะคะ ทางกลุ่มเนี่ยก็ยังมุ่งไปถึงเรื่องของการเมืองเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งปัญหาของเรื่องภายในโรงเรียนนะคะ
อืม
ยังเป็นกระบอกเสียงให้อยู่ค่ะ อย่างเช่นพวกปัญหาการเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะ ที่เราก็ให้ความสนใจพอๆกับเรื่องของการเมืองแต่ก็ยังคิดโปรเจกต์เล็กๆเอ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องของปัญหาของเรื่องบุคลากรเนี่ยเป็นปัญหาที่เราก็เก็บมาคิดเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนหนึ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเราก็ช่วยสะท้อนสิ่งที่นักเรียนถูกกระทำจากครูหรือผู้มีอำนาจในโรงเรียนเนี่ยผ่านการโพสต์นะคะ ในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ
อืม พูดง่ายๆก็คือเราก็ยังพูดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองก็ยังพูดอยู่ เรื่องในโรงเรียนก็ยังพูดอยู่ การศึกษาพูดอยู่ เป็นปากเป็นเสียงให้นักเรียนสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงทำอยู่อย่างต่อเนื่อง ถูกไหมฮะ
ค่ะ
กลับไปเรื่องเรียนออนไลน์อีกนิดนึงฮะ เออ อย่างที่เราบอกว่าเรามีการสะท้อนเสียงจากเพื่อนที่เรียนออนไลน์ ปัญหาที่เขาเจอหลักๆเนี่ย แล้ว เออ ปัญหานี้อยากให้ได้รับการแก้ไขโดยด่วนที่สุด เขาสะท้อนอะไรมาบ้างฮะ
อืมปัญหาที่อยากจะให้แก้ไขนะคะก็คือเรื่องของการสั่งงานให้สอดคล้องกับระยะเวลาของกิจกรรมภายในของโรงเรียนนะคะ
อืม ครับ
เช่นเหมือนกับว่าถ้าอาทิตย์นี้เป็นช่วงของ การสอบกลางภาคหรือการการสอบปลายภาคอย่างเงี้ยค่ะถึงคุณจะบอกว่าคุณจะงดสอบแต่คุณก็ต้อง
อืม
เหมือนกับว่าให้ครู ตรงนั้นนะคะคุยมาให้เรียบร้อยแล้วก็ออกตารางมาเป็นอาทิตย์เลยค่ะว่าอาทิตย์นี้จะมีการสอบในคาบเรียนนะคะแบบเหมือนแบบแบบฝึกหัดหรืออะไรก็ได้ค่ะตามที่ครูเขาต้องการเอ่อเป็นอาทิตย์เลยว่าเนี่ยอาทิตย์นี้มีวิชานี้วิชานี้นะนักเรียนจะได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็มีเวลาในการจัดการการบ้านหรือทบทวนอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ปัญหาแรกสั่งงานมีอีกไหมฮะ
เรื่องของการสั่งงานให้สอดคล้องกับอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนนะคะที่มีอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ ปัญหาที่สาม
ปัญหาที่สามเป็นเรื่องของส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ว่าถ้าคุณครูก็มีเรื่องของ mindset ของครูบางคนที่ ค่อนข้างแย่ค่ะกับการบูลลี่เด็ก
อืม เป็นเรื่องของภาระงานนะสอง แล้วก็ปัญหาอันที่สาม นี่คือสามปัญหาหลักๆที่เราอยากให้ได้รับการแก้ไขโดยด่วนคือ หนึ่ง คือสั่งงานให้ตรงสอดคล้องกับเวลาการดำเนินงานหมายถึง อ่า โอ้ยคุณมีเวลาเรียนเท่านั้นเท่านี้ เออ จัดสรรมาเลยว่ามันควรจะยังไงบ้าง พอไปแบ่งให้ครูเขาคุยกับนักเรียนเอง มันกลายเป็นว่า อ่า มาตรฐานแต่ละวิชาไม่เท่ากัน ปัญหาที่สองที่มุกอยากสะท้อนมาคือเรื่อง ปัญหางานกับอุปกรณ์ เออ บางคนมี iPad บางคนมีเครื่องปริ้น บางคนมีโทรศัพท์เครื่องเดียว บางคนไม่มีอะไรเลย เออ ปัญหาเหล่านี้ก็ยังคงเกิดขึ้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในการเข้าไม่ถึงอุปกรณ์ รัฐจะสนับสนุนหรือช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง ก็อาจจะอยากฝากทางผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในการจัดการปัญหา ส่วนปัญหาที่สามก็เป็นเรื่องของบุคลากรเนอะ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ยังคงเจออยู่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่เด็กหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ในช่วงนี้ก็เราจะได้ยินข่าวครู aggressive บ่อยๆ เออ ครูเขาโมโหบ่อยๆ ครูเขา วีนบ่อยๆ อาจจะด้วย สภาพแวดล้อมการ work from home หรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ซึ่งมันก็มันไม่ใช่แค่ครูหรอกที่ได้รับผลกระทบนักเรียนเองก็เช่นเดียวกันที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาในรูปแบบไหนมา มันไม่ มันไม่ได้สร้างความชอบธรรมในการจะทำสิ่งไม่ดีกับคนอื่น นั่นแหละฮะ แล้วมุกมององค์กรบรไม่ง้อเผด็จการยังไงต่อไปในอนาคต
ก็ ในอนาคตนะคะแล้วก็ยังมองว่าบลไม่ง้อเผด็จการเนี่ยยังเป็นแบบเดิมนะคะคือก็ยังเป็นกระบอกเสียงให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ให้สำหรับนักเรียนหรือคนเอ่อรอบตัวของเราเนี่ยมาพูดถึงเรื่องการเมืองค่ะ
อืม เรามองมันอยากส่งองค์กรนี้ให้ให้รุ่นน้องไปสานต่อไหม
ค่ะก็เพราะว่าด้วยความที่เราก็อยู่ม หก แล้วเนาะเรื่องของภายในโรงเรียนเราก็อาจจะไม่ได้ทราบมากแล้วคงจะต้องส่งไม้ต่อไปให้รุ่นน้องที่อยู่ภายในโรงเรียนที่พอจะมีอุดมการณ์เหมือนกันนะคะช่วยกันแก้ไขปัญหาต่อไป
และนี่คือเจตนารมณ์ขององค์กรนี้ฮะ การสร้างความตระหนักรู้ในปัญหา การออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนไม่มีเสียง บางคนเขาก็รู้แหละว่าปัญหาเขาคืออะไร แต่เขาอาจจะไม่ได้กล้าพูด การมีใครสักคนมาพูดแทนเขาได้ นั่นเป็นสิ่งดีมากฮะ นั่นแหละครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวขององค์กรที่มีชื่อว่าบรไม่ง้อเผด็จการฮะ คุณผู้ชมสามารถติดตามองค์กรพวกคุณได้ในช่องทางไหนบ้างฮะ
Instagram กับ Twitter ค่ะ
อืม ไอ จี กับ Twitter เนอะ ใช้ชื่อว่าอย่างไรครับ
ค่ะ เอ่อ ไอ จี นะคะ เป็น บี อาร์ underscore democracy ค่ะ ส่วน Twitter นะคะ ก็คือบอใบไม้รอเรือค่ะ แล้วก็ไม่ง้อเผด็จการ บอรอไม่ง้อเผด็จการ
ครับ นั่นแหละฮะ คุณผู้ชมสามารถติดตามช่องทางขององค์กรนี้ได้ในช่องทางเหล่านั้นเลยฮะ ส่วนรายการเด็กเอ๋ยเด็กเลวของเรา คุณผู้ชมยังสามารถติดตามได้ในทาง สาม ช่องทางหลักเหมือนเดิมฮะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify แล้วก็ Apple Podcast ครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันต่อได้ใน Hashtag เด็กเอ๋ยเด็กเลวครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สมัยชาติพัฒนารวมจับมือเด็กพาชาติไทยเจริญ ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใหญ่ดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วย